It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและเทวดาตัวน้อยๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Oatka zing อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ ทุ่งไร่ป่าอ้อยแสนไร่ของเรานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทาง ไปไร่ใบกระท่อมของเรานะครับ ทางไปเก็บใบกระท่อมที่เราเก็บกันครับ ก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถทรงซีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวรถทรงเซอีกคันหนึ่งครับ ก็เป็นรถของน้องเอามาให้รีวิวนะครับ ก็นี่ครับเจ้าของรถ <coughs> น้องดำครับ ไปดูรถกันเลยครับนี่ครับ ก็ เป็นรถทรงเซตัวนี้น่าจะเป็นตัว 2018 นะครับ 2019 น่าจะใช่ครับ ตัวล้อแม็กครับ ก็นี่ครับทรงเซครับ วัยรุ่นทรงเซ ก็เดี๋ยวมาดูอะไรกันเลยนะครับ ทีแรกก็นี่ครับ ข้างบนครับมาดูใกล้ครับ เป็นมัด เทอุดกระจกครับ ก็ มีข้างเดียวนะครับ ข้างบนก็ไม่มีอะไรครับ เป็นไอ้เดิมๆครับ เป็นชุดดิสเดิมๆครับปั๊มเดิมๆ ก็มาต่อข้างล่างเลยนะครับ ข้างล่างก็เป็น ปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มเดิมแล้วก็จานมิลลิงครับ มิลลิงไล่เบานิดหน่อยครับ แล้วก็สายเบรกก็เป็นสายของอะไรครับ ไม่รู้ครับ ก็ประมาณนี้ครับชุดหน้าก็เป็นเดิมๆดิสนะครับ ก็เมื่อก่อน น้องมันใส่ดำนะครับ ก็ไม่รู้ดำไปไหนครับ ตอนนี้ น้องมันถอดออกนะครับดำ ก็ตอนนี้ใส่ดิสแล้วครับ มันค่อยเบรกสนุกดีครับดิส ดำมันไม่ค่อยอยู่ครับ ก็นี้ครับ มาต่อกันที่ข้างหลังนะครับ ที่เด็ดครับก็ เป็นท่อโบ้นะครับ โบ้สวนดอกไม้นะครับสระบุรี ก็ทรงซีครับเป็นรุ่นทรงซีก็ต้องจัดครับ ราคาก็ประมาณ 3,000 นะครับนี่ครับมาดูใกล้ๆครับตากล้อง มาดูนี่งานดูเขาท่อครับ นี่ของมันเจ๋วครับ ก็อันนี้เป็นน็อตเทๆนิดหน่อยครับ ก็แล้วก็ที่ยึดครับ มิเนียมครับ ราคาประมาณ200นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ อุดน้ำมันเครื่องครับ เป็นของอะไรนี่ครับเลสซิ่งก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้จักครับ ก็มีอันนี้นิดหน่อยครับ สีส้ม ฟักเท้าครับ ก็มาต่อที่อาร์มเลยนะครับ อาร์ม มาดูฟังนี่ ก็ arm ก็เป็น arm ย่นนะครับ arm ของเป็นของ BST ครับ เป็น arm ย่นครับ แล้วก็เอาไปเจาะเพิ่มหรือเปล่าครับ น่าจะใช่ เป็น arm ย่น ต่อกันที่ขอบล้อเลยนะครับ ขอบล้อเหรอ น่าจะเป็นของอะไรนี่ครับ ก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้จักครับ ก็มาต่อที่ดุมย่อเลยนะครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นดุมย่อครับ ของอะไรก็ไม่รู้ครับ น้องมันซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็โช้คก็เป็นโช้คเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ข้างบนครับมีเบาะด้วยครับ กี่นาทีหรอ
4 นาที
จริง ก็มีเบาะ PK อะไรนี่ โมโต้ไบค์วะ ก็นี่ครับเบาะทรงบางครับ ก็ไม่บางมากครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ คันนี้ก็เป็น ทรงสี่คันนะครับ แต่ใส่บางคนครับคันนี้ เขายังไม่เข้าโครงการทรงเซเต็มระบบครับเขายังเป็น เด็กใหม่อยู่ครับเขายังเป็นเด็กใหม่ ต้องถอดบางโคลนครับ ถอดบางโคลนถอดไฟท้ายครับ ค่อยเป็นทรงเซครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องทรงเซเอามาดูกันที่เครื่องเลยนะครับ กล้องมาฝั่งนี้ ก็เครื่อง เรามันว่าเป็น53นะครับ53ร่างเดิม สเต็ปทั่วไปเลยนะครับ ร่างเดิม วาล์วเดิมครับ ลิ้นเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอเป็นลิ้นเดิมล้วงครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำนัก นี่ครับสำนักที่เขาทำครับ นี่นะ นี่ครับช่างลี่ครับ ช่างลี่เลสซิ่งครับสำนักที่เขาทำ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แคมครับ นี่นะช่างโยสุโขทัยครับ แม่นมานี่แม่นแหละ ช่างโยสุโขทัยครับแคม ก็เป็นแคม53นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ53แถวนี้ก็ แจ๋วๆครับ ก็มีติ๊กเกอร์นิดหน่อยครับติ๊กเกอร์โบ้ ของท่อไว้นั้นครับแล้วก็ช่างโยครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้าของรถ กี่นาทีหรอ
5 นาที 6 นาทีแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ นี่ เดินก็ยังนิ่งเลยนะครับ นี่ ตากล้องคนใหม่ครับ เฮ้ย กาหน้า พอครับมาดูครับเบิ้ลเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังครับ แล้วเสียงมันแตก ครับก็ประมาณนี้นะครับ เจ๋วๆนะครับเสียงครับ ท่อโบ้ก็จะลั่นๆหน่อยเห็นมั้ยนะที่ มันถ่ายต่ำเหรอ ตากล้องงั้นก็ตั้งใจ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเทสให้ดูครับตรงนี้ครับ ก็ มึงมาทำไมวะไอ้กาน่า
กันอ่ะ อยู่แล้วครับ
แอคชิบหาย เอ๊ะเดี๋ยว ก็เดี๋ยวให้น้องมันไป test
ไปช็อตนะ
เดี๋ยวก็ให้น้องมันไป test เลยนะครับนี่ครับ ใช่ครับ นี่ครับตัวขับมันครับมันมากันสองคนเลยครับ ไปไหม นี่ก็ประมาณนี้แล้วครับ53เดี๋ยวดูมันกลับมาครับ เดี๋ยวรอ นี่ ก็ไม่ได้แอคครับก็ บอกแล้วแถวนี้มันเถื่อนครับพร้อมเสิร์ฟตลอดครับแถวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ53ครับ สำนัก ช่างลี่เลสซิ่งครับ <laughs> ก็ ครับประมาณนี้แหละ นะครับดูครับน้องกำลังกลับมา เดี๋ยวผมลอง test ดูนะครับสักรอบครับน้ำหนัก75ไม่รู้ว่าไหวไหมครับ นะ ที่ยิงคักเหรอวะ แต่มันหนาวะ ครับก็ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักผมมันเยอะครับ มันไม่ได้ครับ ต้องให้ตัวเบาครับ ครับก็มาดูรอบๆคันเลยนะครับตากล้อง นี่ ซูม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 กันดิแจ็คชิบหาย โอ้
ได้แล้ว
นี่ ของมันแจ๋วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็มีแค่นี้แหละครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ มารีวิว 53 ให้ดูครับ ทรงเซครับวัยรุ่นทรงเซ ก็ คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามเฟซสุทธิศักดิ์ สิทธิลำด้วยนะครับ แล้วก็ TikTok ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ครับ โอเคครับ